Hi THACHI สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปอนธาชินีทรงชนนะคะ วันนี้ปอนได้รับภารกิจให้ประดิษฐ์กล่องขนาดแปดคูณแปดคูณแปดเซนติเมตรพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด เอ สอง ค่ะ เพื่อนำไปใส่ไว้ในกล่องที่เราทำไว้นะคะ แล้วกางออกมาเพื่อเป็นแผงโซลาร์เซลล์อืม เราจะพับแบบโอริงามิ แบบ มันฝรั่งเกี๊ยวทอด จะทำได้ไหม ไปดูกันเลย
ก่อนอื่นเลยเรามาทำกล่องกันก่อนค่ะ อย่างแรกวัดกระดาษขนาดแปดคูณแปดเซนติเมตรแล้วตัดออกมาจำนวนหกแผ่นนะคะ ห้าแผ่นนำมาประกอบติดกาว ส่วนอีกหนึ่งแผ่นนำมาเป็นฝา เรียบร้อย ต่อมาเราก็มาพับแบบโอริงามิกัน ขั้นตอนที่หนึ่ง นำ เอ สอง มาพับครึ่งในแนวนอน
ขั้นตอนที่สอง เมื่อพับครึ่งในแนวนอนเสร็จแล้ว เราก็นำกระดาษมาพับให้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของแต่ละด้านทั้งสองด้าน
ขั้นตอนที่สาม คลี่กระดาษออกมาแล้วพับตามรอยที่เราทำเอาไว้สลับไปสลับมาให้เป็นชั้นๆ ขั้นตอนที่สี่ เมื่อเสร็จแล้วก็มาพับครึ่งอีกครั้ง ขั้นตอนที่ห้า พับกระดาษให้มีรูปสามเหลี่ยม สลับไปสลับมาให้เป็นชั้นๆ ดังนี้ ขั้นตอนที่หก พับกระดาษอีกด้านเหมือนขั้นตอนที่ห้า ดังนี้ เมื่อเสร็จแล้วก็นำโอริกามิมาใส่ไว้ในกล่อง ติดกาวในตัวกล่องและฝากล่อง พร้อมติดโลโก้ มาทดลองกันดีกว่า
ภารกิจสำเร็จแล้ว หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Hi THACHI กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปอนขอลาไปก่อน บาย